สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Lords Mobile Thailand ทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาดู เกี่ยวกับ T5 นิดนึงนะกันนะฮะคลิปก่อนหน้ามีการอัปเดตให้ข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนในช่วงที่ เซิร์ฟมันเพิ่งมี T5 นะฮะก็ขออภัยด้วยนะกันนะฮะตอนนี้ เรามี T5 ในกิลแล้วนะฮะ ก็คือ T5 หลังเนี่ยพัฒนามาจากบ้านดักแลนตรงสายนะฮะดักแลนตรงสายก็คือไม่มีวิจัยอย่างอื่นซีซัวเลยเห็นไหมกับดักศูนย์ quest ศูนย์ วิจัยตรงสาย ทีนี้พอ T5 มาเนี่ยเราได้ดูกันแล้วว่า โอกาสที่จะเล่นสายดักสดนะฮะหรือสาย ดักแลนหรือกลืนแลนนะฮะมันยากขึ้นมันไม่ได้ยากแค่เพราะมี T5 ฮะสมัยนี้พูดกันตรงๆเลยคือท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยง5ตัวนะฮะและตรงสาย ในการแลนเนี่ยมันทะลุทะลวงได้เยอะมากนะฮะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าอะไรยังไงกับ T5 นะฮะก่อนอื่นเลยก็คือเราต้องวิจัยแน่นอนครับวิจัย T4 เสร็จแล้วถูกไหมฮะแล้วเราต้องมาวิจัย T5 นะฮะ ตรงนี้นะ ซึ่งพอวิจัย T5 เนี่ยมันต้องผ่านทุกอย่าง 10 เต็มหมดทั้งหน้ากระดานซึ่งมันยากมากครับมันต้องใช้ Archaic Tome นะฮะในการอัพซึ่งตีเป็นเงินเนี่ยประมาณ 12,000 ถึง 15,000 บาทแล้วแต่คนว่ามี tome อยู่แค่ไหนอย่างไรนะฮะตีว่าง่ายๆคือ 12,000 แล้วกันอะนะฮะขั้นต่ำที่จะมี T5 ณวันนี้นะ ทีนี้ พอมี T5 แล้วอะความยุ่งยากมันคือตรงไหนฮะความยุ่งยากคือการ craft gear ครับก็คือ craft Luna นะฮะ Luna เนี่ยฮะ Luminous Gear นะฮะ ซึ่งมันเอาไว้ในการสร้าง T4 ให้กลายเป็น T5 นะฮะทีนี้ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะฮะ อย่าง Luminous Gear เนี่ยเห็นไหมฮะมันจะเปลี่ยน T4 ของเราให้กลายเป็น T5 ซึ่ง ปัญหาของมันคืออะไรฮะ ปัญหาของมันคืออัตราความจุของมันได้แค่ 840,000 นะฮะแล้วมันสร้างได้แค่ผลิตได้แค่ 14,000 ต่อชั่วโมงนะฮะทีนี้ มันต้องใช้ไอ้นี่ฮะใช้ Lunite นะฮะ Lunite เนี่ย นอกจาก อัตราการผลิตที่มันแบบ max ที่ 14,000 เนี่ยต่อชั่วโมงนะจริงๆมัน max ที่ 12,000 นะฮะแต่มันมีการวิจัยกลายเป็น 14,400 นะฮะต่อชั่วโมง สูงสุดได้ 800,000 ปัญหาคือการ craft ครับ craft เนี่ยไม่มีใช้ใบลดเวลาใดๆ craft ได้เลยคือต้อง craft ด้วยเพชรเท่านั้น นะฮะไม่อย่างนั้นคุณต้องรอไป 3-4 วันฮะในการ craft แค่ 6,000 ชิ้น หมายความว่ากว่าคุณจะมี T5 ได้ 6,000 ตัวหรือแสนตัวเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่แสนตัวหมื่นตัวนะฮะเนี่ยเรามีหมื่นเท่าไหร่หมื่น 11,075เนี่ยฮะเราต้องใช้เวลาประมาณเกือบ10วันฮะถึงจะมีได้10,000ตัว ซึ่งความยากแม่งคือสายฟรีเหนื่อยครับบอกเลยว่าสายฟรี แค่จะมี T5 ยังยากเลยนะฮะจะไปต่อก็คงไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะฮะด้วยเหตุผลนี้ทำให้หลายๆคนเลิกหลายๆคนท้อปล่อยศูนย์นะฮะหลายๆคนขาย ID ทิ้ง IGG กำลังคิดอะไรอยู่ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ผมรู้สึกแค่ว่าเมื่อเกมมันมีการพัฒนา ความต่างฮะของคนที่เติม กลางถึงบนนะฮะกับคนที่เติมกลางถึงล่างหรือไม่เติมเลยเนี่ยมันมีแกลบห่างมากเกินไปครับ คนก็จะท้อและเลิกไป เกมมันยังอยู่ได้แน่นอนครับเพราะคนเติมมันก็ต้องขยันเติมกันต่อไป นะฮะแต่ทีเนี้ยคนที่เลิกไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะกว่านะฮะ ทีนี้เรามาดูกันว่า นะตรงเนี้ยถ้าจะเล่นสาย T5 ดักแลนนะฮะต้องไปอย่างไรต่อนะฮะ แน่นอนครับตัวนี้ stat เราเซตมาเพื่อ ตั้งใจจะตั้งเล่นสายดักแลนอยู่แล้วนะฮะ buff เราจะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะณ talent ตอนนี้นะ ทีนี้ การเลือกทีไหนเนี่ยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมในอนาคตอยู่ดีนะฮะตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าต้องเป็นแบบ T5 แล้วรับด้วย T2 หรือจะเป็น T5 แล้วรับด้วย T3 นะฮะเรายังไม่รู้ถึงจุดนั้น นะแต่ว่าณจุดนี้เราก็พยายามค่อยๆมี T5 ไปเรื่อยๆก่อนถึงจุดหนึ่งที่เราคิดว่าเรารับได้แล้วเราจะค่อยๆดูว่าลบตัวไหนออกให้พลังมันลดลงมานะฮะ ทีนี้สิ่งที่จำเป็นนะฮะ คือ IGG อ่ะพัฒนามาแต่ไม่ไปต่อให้พวกเราก็คือ แพ็คที่มันไม่มีประโยชน์นะครับมันออกมาทำไมนะฮะอย่างเช่นแพ็คนี้ เฮ้ยบางคนบอกเฮ้ยพี่แพ็คนี้แม่ง craft gear ได้แม่งมีประโยชน์จะตาย นะฮะแต่เรามาดู stat ดิฮะ defense ทหารม้า เพิ่มอัตราการผลิตแร่ defense พลยิงผมถามว่าใครจะใส่ชิ้นนี้ไปรบครับ ให้ stat defense มาทำไมฮะไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ <coughs> ขออภัยครับ stat ที่คุณขาดเนี่ยคือนี่ครับ Luna Production ครับ ถ้าคุณเพิ่มสัก 20% เหมือนเวลาที่คุณเพิ่มทองหรือเพิ่มทรัพยากรเนี่ย มันจะมีประโยชน์ฮะ ถูกไหมฮะ 20% ทำให้คุณผลิตได้เร็วขึ้นอาจจะ 14,000 ต่อชั่วโมงอาจจะเป็น 20,000 เนี้ยคนมันอยากเติมแต่นี่อะไรครับ Defense ทหารราบเอามาทำไมฮะแล้วชิ้นนี้ใครจะไปใส่ Defense ทหารราบถูกไหมฮะ ใส่มาเหมือนแบบ ไม่ทันคิดนะจะบอกไม่ได้คิดก็ไม่ได้อาจจะไม่ทันคิดนะแบบเฮ้ยอันนี้แม่งแบบใส่ไปอย่างนั้นแหละให้มันเต็มๆให้มันดูมี3อย่างมันก็ไม่ใช่ฮะ เพราะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันมีความจำเป็นมากนะฮะถ้าคนต้องการอย่างเงี้ยคุณก็ทำชุดมาเลยชุดแบบว่า hyper farm มาเลย craft มาใช่ไหมฮะ คนเขาจะได้เติมตรงสายไปเลยอยาก hyper farm อ่ะ hyper farm เร็วอาจจะวิจัยเร็วหรือก่อสร้างเร็วอยู่ในชุดเดียวกันเลยนะฮะชุดก่อสร้างแม่งมีแต่ชุดฟรีส่วนใหญ่ใช่ไหม ไอประดับอะนะฮะวิจัยก็มีแต่ประดับที่เป็นของฟรีนะฮะ ทำมาเลยวิจัยเร็วขึ้นคนก็เติมนะฮะแต่เนี่ยคืออะไรครับมันไม่ได้ใช้ในการรบอยู่แล้วนะฮะแทนที่คุณจะมาทำให้ อัตราการผลิตนะฮะไอ้ลูน่าเนี่ยไอ้ลูกแก้วนี้แล้วกันนะฮะต่อชั่วโมงเยอะขึ้น คุณกลับไปเพิ่ม defense ทหารราบทหารม้าทหารธนู นะไม่ประโยชน์ นะความจุนี่มันก็ได้แค่นั้นฮะคือคนจะไปเติมอ่ะมันมองความคุ้มค่าตรงไหนนะฮะแล้วก็ craft เนี่ย speed เนี่ยมันน้อยมากนะฮะ ต่อให้เติมชุดนี้แทบตายครับมันก็ ไม่ได้เร็วถึงขนาดที่ว่าควรจะต้องทำ นะผมมามองดูความจุอ่ะความจุเลยนะ200 500 600 700 1,000 1,400ครับ ความจุอีก 1,400 ฮะ จากการที่คุณ craft ได้ 6,000 ก้อนก็จะเป็น 7,400 ก้อน ซึ่งแบบรับประโยชน์ของมันคืออะไรฮะเสียเงินตรงเนี้ยอย่างน้อยๆนะกว่าจะถึงเนี่ยกี่หมื่นดีกว่าเดี๋ยวผมลองดูแค่นี่ฮะ13 ชิ้น นะฮะ คือใช้แรงขนาดนั้นนะฮะกว่าจะไปถึงมันนะ13 ชิ้นเนี่ยดูนะฮะแล้วต้องหมดตังค์กันกี่หมื่นกี่แสนฮะเพื่อที่จะให้มันแค่ craft ได้เพิ่มขึ้นอีก 1,400 ชิ้นนะผมดูว่าประโยชน์ชุดนี้ไม่มีนะฮะใครอยากเติมก็ คือ เติมไม่สุดเสียเวลาครับเอาเงินไปเติมอย่างอื่นดีกว่านะฮะถ้าถามผมนะ คือ เอาเงินไปซื้อลูกแก้วดีกว่าอะไปซื้อแพ็คลูกแก้วนะฮะหรือไปตีมอนหรือไปซื้อ นี่ก็ได้ครับแพ็ค พวกสัตว์เลี้ยงนะครับไปปลดสัตว์เลี้ยงเลเวล5ดีกว่านะมีประโยชน์กว่าแค่มัน craft เร็วขึ้นนะฮะ <coughs> นะแพ็คเนี้ย มันก็ช่วยให้เรามี T5 เร็วขึ้นแต่แบบ สายฟรีเนี่ยเลิกคิดเลยนะฮะเลิกคิดเลยที่จะไปใกล้เคียงกับมันนะ ทีนี้ นะฮะ เรามาดูกันว่า T5 เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะเดี๋ยวผมอัปเดตก่อนนะกันเพราะมันมี 6,000 ชิ้นนะฮะ ปั๊บเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นหมื่นนะ ก็ดูดีขึ้นมานิดนึงนะฮะแต่แบบเฮ้ยโหกว่าจะถึง สายละ 300,000 สายละโอ้โหแม่งตายนะฮะ ตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้ฮะนั่งรอไปเรื่อยๆนะฮะรอไอเนี่ยผลิตเสร็จนะฮะอีก3วัน เฮ้ยเงินทั้งนั้นฮะเงินเงินเงินฮะ โอเค ก็นะฮะเรามาดูกันนิดนึงว่ามันทำอะไรได้นะฮะ T5 ที่ผมพูดถึงนะฮะนี่คือการ test ของ ท่านอื่นนะครับยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะคนตีคือใช้ Mystic Champ นะครับ ตี ด้วย T5 กับ T4 นะฮะผลลัพธ์มันออกมาต่างกันนะเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนสรุปเลยนะกันนะจะได้ไม่วุ่นวายนะฮะอ้าวเฮ้ยสรุปหายไปไหนวะ นะฮะพอ T5 ตีเนี่ย อัตราการเจ็บนะครับมันจะเยอะกว่า นะฮะสำหรับคนที่รับนะฮะที่เป็นบ้านดักนะ มันจะรับได้ รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละแล้วผมก็ดันเสือกไปลบรูปทิ้งนะขออภัยด้วย มันจะตีแรงขึ้นอีกประมาณ 20% หรือ 30% เนี่ยนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งแบบ ถ้าถามว่ามันเยอะไหมกับอัตราที่เราต้องเจ็บด้วย T5 มันถือว่ามันเยอะนะฮะ แต่แบบคนรับเนี่ย นะฮะ สายเขาเนี่ยพลังเขาเนี่ยมันตรงสายนะฮะซึ่ง เรียกได้ว่าทะลุดีกว่านะฉะนั้น T5 มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันน่ากลัวหรือมันเจ๋งกว่าแค่หนึ่งคนมันก็น่ากลัวครับแต่ถ้ามันเต็มแลนเมื่อไหร่ในกิลนั้นนะฮะ ซึ่งเราคงไม่ซวยไปเจอในเคนั้นๆนะฮะถ้าเจอในเคนั้นๆเชื่อว่าถ้าเราไม่พร้อมรบเราก็คงย้ายเคหนีแหละฮะ อยู่ให้มันแลนทำไมถูกไหมฮะแต่ เราไม่รู้ว่าใน KVK เราจะพลาดเจอไหมเมื่อเราติด Fury แม่งเสือกไปเจอ K โหดนะเจอ LH อย่างเงี้ย นะฮะ LH คือ LH มันไม่ได้ตัวมันเองมันไม่ได้โหดระดับโลกครับแต่ว่าเวลามันอยู่ใน K มันจะอยู่ด้วยกันแบบ 3-4 กิลครับกิลจีนนะเวลามันแลนมันก็มาที 3-4 กิลฮะมันมีอีกหลายเครือที่มันอยู่ด้วยกันนะครับเครือ ใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกัน 3-4 กิลอยู่แล้วเวลาเจอ KVK เมื่อไหร่ถ้าเราซวยฮะเราก็จะไปเจอพวกนี้นะฮะซึ่งแบบ โอกาสรอดแทบไม่มีนะฉะนั้นนะฮะ ก็เลยขอแนะนำว่า ถ้าปั้นอะไรได้ก็แล้วแต่ครับพยายาม ไต่ระดับตัวเองมาให้มัน ได้เพชรจากเกม เยอะๆนะฮะได้จิวจากเกมนะฮะนี่แม้กระทั่งสาย ตรงสายเนี่ยผมก็ยังแนะนำว่าให้อย่างน้อยเพชรฟรีจากเกมนะฮะให้มันมีประโยชน์หน่อยนะดีทำให้เราเติมน้อยลงนะฮะแล้วก็เนี่ยพวกแลกเรือก็พยายามใช้ไปนะฮะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะเราก็จะเสียโอกาสตรงนี้ฟรีๆใช่ไหมบางทีเปิดมาแบบได้จิวไม่ใช่ได้จิวได้รูนมาอัพ เขาเรียกอะไรอะสัตว์เลี้ยงนะฮะให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะ นี่ข้าวแม่งเรียกว่าสูบเลยดีกว่านะฮะแวบแวบหมดละ โอ้โห โอเคฮะ ก็ประมาณนี้นะกันนะสำหรับ T5 นะครับถ้าเขาพูดถึงความแข็งแกร่งแล้วมันก็คงมากกว่า T4 ประมาณ 1.5 เท่าหรือประมาณนั้นนะฮะมันแค่ทำให้ดาวเข้มขึ้นดูเท่ขึ้นนะแต่แบบ การสร้างการรักษาดูการรักษาก่อนนะ รักษา T5 T4 ก่อนนะ1ตัว ใช้อย่างละ400หน่วยนะฮะแล้วทอง200 T5 1ตัวครับใช้อย่างละ440หน่วยนะฮะ แล้วก็220แล้วก็ใช้ลูกแก้วอีก40มันเจ็บปวดตรงนี้ฮะเวลารักษา T5 1,000 ตัวใช้ลูกแก้ว 50,000 ลูกครับ นี่แค่ 1,000 ตัวนะฮะ 50,000 ลูกใช้เวลาในการผลิต3ชั่วโมง โอ้ my god 3ชั่วโมงครึ่งนะครับประมาณ เพื่อที่จะไม่ใช่3ชั่วโมงครึ่ง3ชั่วโมงพอดีนะฮะเพื่อที่จะรักษา T5 แค่ 1,000 ตัวฮะ แม่เจ้า ทรัพยากรใช้เพิ่มขึ้นแค่ 10% หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ นะ 10% นะฮะ แต่ลูกแก้ว นะฮะแค่1,000 ตัวแล้วคิดดูสมมติเราเจ็บแสนตัวโอ้ แสนตัวใช้ลูกแก้ว5ล้านฮะในการรักษา เหี้ย จริงเหรอ อือหือ ถูกไหมฮะ1ตัวใช้40ฮะ โอ้โห แสนตัวใช้4ล้าน ในการรักษา สุดฮะบอกเลย นะฮะ 1,000 ตัวใช้ 40,000 ฮะ 100,000 ตัว 10,000 ตัวใช้ 400,000 100,000 ตัวใช้4ล้านโอ้โห แค่คิดก็สยองฮะ IGG จะไม่รวยแล้วใครจะรวยฮะงานนี้ เพราะคนลบกันแม่งต้องเติมอย่างน้อย5เหรียญอะแล้วคิดดูในบาลอนใน จะใช้ลูกแก้วกันแค่ไหนใช่ไหมฮะ นี่แค่รักษา1,000 ตัวผมยังจุกเลยนะเนี่ยนะฮะยังต้องรอ3ชั่วโมงในการว่าอย่างน้อยมีปัญญารักษามัน นะฮะแล้วเรามาดูเวลานิดนึงนะกันนะ1ตัวนี่ใช้เวลา3วินะฮะนี่ใช้เวลา5วิมากกว่าเกือบเท่าตัวฮะ ถูกไหมฮะถ้ามัน6วิมันคือเท่าตัวนี่มัน5วิ ใช้เวลายาวกว่าฮะเกือบเท่าตัว ที่รักษาแสนตัวนี่จุกเลยนะบอกเลย นะฮะคนที่คิดจะมี T5 แล้วทีเนี้ยพอความต่างคนมีกับคนไม่มีอ่ะมันก็จะเล่นยากขึ้นนะฮะถ้าถามว่าวันนี้นะฮะเราจะเล่นแบบไหนให้มันมีความสุขนะกันนะ เดี๋ยวผม ปรับให้ดูนิดหนึ่งนะฮะเราจะเล่นแบบไหนให้มันมีความสุขสายฟรีก็ทำได้ฮะ เล่นสายกิจกรรมฮะตีมอนกิลเฟสอะไรก็แล้วแต่นะฮะเอาเวรกรรมสายฟรีตูไปไหนล่ะ ตีมอนกิลเฟสกิจกรรมนะฮะกิลดีๆเขาก็มีการพัฒนาซึ่งแบบเราก็ยังเล่นได้ยังอยู่ได้อยู่นะฮะข้าวไม่ลดด้วยนะฮะแล้วเราก็ยังมี T4 ได้ด้วยนะนี่ แน่นอนครับสายฟรี 100% นะยังไม่เคยมีการผ่านซิงการเติมใดๆเลยนะฮะ ID นี้ นะฮะแล้วก็เกราะสายฟรีครับไม่ขี้เหร่นะ บอกเลยว่าไม่ขี้เหร่นะนี่ฟรี 100% จริงๆนะฮะ ถามว่าเฮ้ยมึงโม้เชื่อดิเนี่ยมีแชมป์ด้วยอะแชมป์นี่ไม่ได้ขี้เหร่ด้วยนะกำลังรอแค่อันนี้นะฮะ ผู้มีรอแล้วด้วยทำเป็นเล่นไปนะฮะ มีอะไรอีกนะฮะ ผมบอกเลยนี่เป็นไง สายฟรีนี่ไม่ธรรมดาจิวที่ยัดในที่เห็นนี่คือจิวม่วงนะจ๊ะ ทำเป็นเล่นไปนะ ไม่ได้โม้จิวม่วงนะเท่าเป็นไงสายฟรีมันไปได้ครับแต่ว่ายังไงฮะ คือ ผมก็มี T4 ได้ถูกไหมฮะ แน่นอนผมก็มี T4 ได้ทีนี้เราจะเล่นยังไงฮะแล้วก่อนกลับมาย้อนถามก่อนว่าแล้วมึงทำยังไงวะสายฟรีมึงมีชิ้นนี้ยังไงนะฮะผมสะสมเพชร ปัญหาของคนเราครับคือการใช้เพชรใช้ดาวใช้สิ่งพวกนี้ไม่ถูกเวลา นะผมฟรี 100% เนี่ยผมรู้ว่าจังหวะไหน bargain store มาแม่งมีให้เลือกแบบ rare สีเขียวอ่ะผมซื้อแม่งไม่ยั้งเลยฮะอัดจนแม่งน้ำเงินอ่ะ ที่มีม่วง1ชิ้นด้วยอ่ะทำไปเล่นไป นะฮะ นะฮะพวกนี้ถามว่าได้มายังไงอ๋อแน่นอนครับผมได้มาจากนี่ฮะ ผมแค่สะสมดาวครับ 200,000 ล่าสุดนะ จากการซื้อบ้างนะฮะ Guild Fest ผมอาจจะใช้เพชรรับ quest ซื้อแล้วก็ดองดาวไว้นะฮะ แล้วเล่นยังไงครับไม่มีแบบยากเลยเห็นไหม เล่นยังไงก็นี่ไงรอจังหวะนี่ นะฮะ ก็มีหน้าที่กดมันไปฮะ นะมาละแล ผมกดไปทั้งวันนะฮะจาก 200,000 เนี่ยช่วงที่ผ่านมาช่วง Guild Fest ที่ผ่านมาผมกดนี่ไป นะฮะ ได้มาอีกอันละผมกดจนจากเขียวเป็นน้ำเงินนะฮะ ชุดเกราะม้าเนี่ยนะ ก็เช่นเดียวกับหมวกฮะ เราแค่ใช้ให้มันถูกจังหวะฮะเลือกใช้ตอน Guild Fest ที่แม่งเป็น rare นะ ของรางวัลเป็น rare มันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นทองแล้วก็จะเป็น rare ก็ทำเฉพาะช่วงที่มันเป็น rare ครับง่ายจะตายใช่ไหม จังหวะดีแล้วยังไงอีกฮะนี่ฮะกอบบินผมก็เลือกทำ quest Guild Fest ครับทอยเจอกอบบินนะฮะใช้เพชร 50,000 กูก็ซื้อนี่เลย นะฮะทอยไปไหนทอยไปลงนี่ฮะได้แชมป์ นะ เนี่ยได้ผู้เนี่ยผมโอ้โหทอยยิกเลยฮะ อาศัยช่วง Guild Fest ฮะอยู่ได้ฮะสายฟรี นะ เดี๋ยวแล้วผมทำแล้วอ๋อหัวใจเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้อะนะฮะแล้วก็ทีนี้ นะเราก็มาดูว่าเอ้ยเราเล่นสายไหนอ่ะข้าวไม่ลดด้วยอ่ะ เห็นไหมฮะ ไม่ใช่ไม่มีทหารนะมีนะฮะ เริ่มมีแล้วเริ่มปั๊มทหาร 600,000 ตัวนะแต่ว่าผมเอาเนี่ยเอาไว้ขุดก่อน Guild Fest นะฮะสไตล์ผมคือเอาไว้ขุด Guild Fest นะ แล้วเดี๋ยวผมจะมีพวกเนี้ยสายละ 200,000 นะฮะไว้ส่ง Land Dark แค่นั้นเอง ข้าวผมไม่ลดฮะ เพราะผม hyper ข้าว นะฮะแล้วผมก็ใส่เกราะ hyper ข้าวทิ้งไว้ นะฮะนี่คือวิธีการเล่นของสายฟรีที่มันยังอยู่ได้ฮะเพชรฟรีจากไหนครับเพชรฟรีจากในการลงโคครับการตีมอนครับการ Guild Fest ฮะ มีอะไรเพชรฟรี ฝากเพชรนะฮะวิจัยฝากเพชรให้มันตันครับทำเป็นสิ่งแรกๆครับอย่าไปนั่งรอว่าเฮ้ยแม่งแบบ เดี๋ยวแบบเฮ้ยวิจัยอันอื่นสำคัญกว่านะคุณให้ความสำคัญให้มันถูกอันฮะอย่างเนี้ย นะฮะผมมาผมหวดก่อนเลยนะฮะ มันเป็นทางเดียวที่ทำให้เราขึ้น Academy 25 ได้เร็วมี T4 ได้เร็วใช่ไหมฮะเนี่ย ตอนนี้ผมเป้าหมายผมคือสัตว์เลี้ยงแพ็ก4ครับเพื่อที่ผมจะได้ฝากเพชรได้เยอะกว่านี้นะฮะแล้วก็ได้จิวฟรีครับนั่นคือเป้าหมายของผมผมรู้ว่าเป้าหมายคืออะไรก็พยายามดันสายฟรีไปทางนั้นมันก็ยังเล่นได้อยู่นะไม่ใช่แบบเฮ้ยสายฟรีแม่งหมดแล้วชีวิตนี้เล่นไม่ได้แล้วนะฮะ แล้วเราก็อยู่ในกิลที่มันตีมอนนะฮะกิลที่มันเน้นกิจกรรมนะฮะที่มันมีระบบคลังให้เราเบิกนะฮะแล้วก็อยู่ในเคที่มันไม่โหดมากเราก็ยังพอเล่นได้อยู่นะอย่าเพิ่งท้อว่าเฮ้ยเลิกเลยดีกว่าแม่งไม่ไหวแล้ว T5 มาแม่งโหดนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากหน่อยนะกันนะฮะกิลนะครับเป็นกิลตีมอนนะฮะถ้าท่านใดชอบการตีมอน กับ Guild Fest นะฮะแล้วก็อยากพัฒนาจากของที่มันได้จาก Guild Fest และตีมอนนะกล่อง26นะฮะเราจะพยายามผลักเป้าเป็นกล่อง27ในไม่ช้านี้นะฮะ ตีมอน2อย่างเดียวนะครับ6ตัวขึ้นไปนะสมัครมาได้นะกันนะครับ กิล TH นะผมมีแอบ tie-in ขายของนิดหน่อยนะโอเคครับผมแล้วก็ แน่นอนครับระเบียบวินัยในการเล่นเกมนะครับก็อย่าลืมนะครับเช็คโล่เช็คทุกอย่างก่อนออกจากเกมนะฮะ เนี่ยการใช้เพชรที่มันถูกจังหวะผมมีเพชร200,000เนี่ยผมก็เอามาใช้ เวลา Guild Fest รับ quest 50,000นะฮะผมก็จะมาซื้อโล่14 วันครับผมเป็นคลังผมขี้เกียจอ่ะผมก็ซื้อ2อันนะฮะเพชร50,000ปุ๊บได้ quest ปุ๊บนะครับ140กว่าแต้มเรียบร้อยแล้วสบายๆนะฮะ ก็มันเป็นช่วงที่แบบเราเลือกใช้ให้มันถูกเวลาเท่านั้นเองนะฮะไม่เอาเพชรไปกดสิ้นเปลืองครับมันยังไงมันก็เหลือเฟือที่จะใช้ฮะผมไม่เคยโล่ตกนะฮะเพราะมันเป็นคลังมันตกไม่ได้อยู่แล้วนะ เนี่ยโล่14 วันซะส่วนใหญ่ไอ้พวก3วันนั่นคือคั่นเวลานะบางทีผมกำลังจะเข้าไปใน KVK ไม่ใช่ KVK KVK บ้างดราก้อนบ้างนะฮะผมจะใช้3วันกับ8ชั่วโมงเพื่อกลับมา14วันเหมือนเดิมนะฮะแต่เห็นไหมฮะผมกลาง14วันเป็นส่วนใหญ่หรือซ้ำนะฮะเพชรไม่ขาดมือฮะ ต่อให้จะลงถ้ำลงกอบบินก็แล้วแต่นะก็สายฟรีก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้นะกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเวลามี bargain store มีอะไรที่ดีๆผมจะมาแนะนำใหม่แล้วกันครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผลงานนะครับอย่าลืมเช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากเกมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับโอกาสหน้าสวัสดีครับ